สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับผมอยู่กับมือถือ vivo X แปดสิบ ห้า จี นะครับตัวนี้จะรองรับ ห้าจี นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นมือถือที่เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปได้ดีที่สุด แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้ดีที่สุดนะครับ มีกันสั่นนิ่งๆนะครับ ถ่ายกลางคืนได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเป็นเลนส์ ZEISS นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเลนส์แบบนี้นะฮะอ่าแล้วก็สีเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเครื่องที่เป็น Urban Blue นะครับ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งจะเป็น Cosmic Black ครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีกล้องหลังนะครับเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลกับ สิบสองบวกสิบสอง นะครับ แล้วก็กล้องหน้าตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับเป็น สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับสำหรับการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว จะเป็นอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะฮะ แล้วก็ชิปนะครับจะเป็น MediaTek Dimensity เก้าพัน ฮะ แรม สิบสอง กิกบวก Extended RAM สี่ กิก แล้วก็ ROM สองห้าหก ครับ ในขณะที่การใช้งานนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็รันบน Funtouch โอ เอส สิบสอง นะครับ บน Android สิบสอง นะฮะ มาพร้อมกับ การรองรับชาร์จไวนะครับ เป็น flash charge นะฮะ แล้วก็ ตัวอะแดปเตอร์นะครับที่เขาให้มานะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น flash charge ครับ แล้วเป็น flash charge ที่รองรับการ ใช้งานเรียกได้ว่า ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์นะครับ ตัวนี้รองรับสูงสุด แปดสิบ วัตต์ครับแต่ว่าขั้วยังเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ แล้วก็อันนี้เราเอามาให้ดูก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นเคสครับ นี่ เคสที่มาในกล่องสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เคสสวยนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าในการใช้งานนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่า รองรับการถ่ายภาพถ่ายวีดีโอได้ดี เพราะว่าตอนนี้ชิปเขาจะเป็นชิป วี วัน นะครับ เป็น vivo วี วัน Plus นะครับ แล้วก็เป็นเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดหกหก นะฮะ อ่าสำหรับเรื่องของ อ่าการถ่ายภาพการใช้งานเนี่ยต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราเอามาให้ดูนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ดูในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยใส่ซิม ห้าจี อยู่แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ที่ถ่ายรีวิวนะครับไม่มี ห้าจี ครับ ก็เลยขึ้น สี่จี Plus นะครับอ่ารองรับ Wi-Fi เป็น สองจุดสี่ กับ ห้า กิกนะครับ แล้วก็รองรับบลูทูธนะครับ อ่าไฟฉายนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สวยๆเลยแบบนี้ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าโหมดต่างๆที่ใช้งานนะครับ รวมถึงการจับภาพหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จับภาพวิดีโอหน้าจอนะครับ บันทึกแบบไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับอ่ามาในส่วนของนี้นะครับจะมีธีมมืดด้วยนะครับ กดปุ๊บมันก็จะเป็น dark mode นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ปุ่มนี้ธีมมืดนะครับ แล้วก็กดออกได้นะครับ ตรงนี้แบบนี้นะฮะ อ่าในตรงนี้ก็จะมีส่วนของการบันทึกวิดีโอหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็มีการ เรียก ฟีเจอร์หรือฟังก์ชันที่ใช้บ่อยๆเช่น เครื่องคิดเลขครับนี่ ก็เรียกเครื่องคิดเลขมาได้เลยนะครับเร็วๆนะครับด่วนๆนะครับอ่ะมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าหน้าจอแยกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับอ่ะในขณะที่คนเล่นเกมนะครับจะมี Ultra Game Mode ก็คือจะมีฟีเจอร์ต่างๆที่เหมาะกับการเล่นเกมเช่นโหมด e-sport นะครับก็จะมีโหมดที่แบบไม่มีการขัดจังหวะระหว่างการเล่นเกมนะครับการควบคุมการเล่นเกมต่างๆนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เล่นเกมนะครับแล้วสามารถที่จะเล่นอัตโนมัติระหว่างจอดับก็ได้นะครับแล้วก็ มีการ จัดการพวก frame rate ต่างๆนะครับนี่มีการ บล็อกการแจ้งเตือนด้วยนะอันนี้ก็สะดวกนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมครับตัวเครื่องนะครับรองรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับแล้วก็เอาภาพจากมือถือนะครับไปออกจอได้เลยอันนี้น่าสนใจคือ vivo Share ครับ vivo Share เนี่ยถ้ากดค้างปุ๊บนะฮะมันจะเป็นการแชร์ไฟล์ครับ แชร์ไฟล์ระหว่างเครื่องอื่นอะไรประมาณนี้นะครับก็คือพอเกิดปุ๊บนะครับสังเกตได้ว่า มันจะขึ้นอันนี้มาเลยนะครับมันจะขึ้น ใบไฟล์ขึ้นมาเลยนะฮะอ่านี่ฮะอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เป็นแบบ เรียกใช้ด่วนนะครับอ่ามาในส่วนของฟีเจอร์อื่นนะครับอันนี้มาเริ่มจากส่วนของ vivo นะครับตัวนี้จะเป็น vivo Cloud นะครับ คำว่า Cloud เนี่ยไม่ได้เหมือนกับพวก Dropbox Google Drive อะไรต่างๆเนี่ยแต่เป็น Cloud ที่ใช้ Backup ครับเป็นการสำรองข้อมูลที่เป็นแบบพวก Contact พวก เอส เอ็ม เอส พวก Note พวกอะไรพวกนี้ครับก็คือสามารถที่จัดการที่เราอย่างนี้เรามี vivo X แปดสิบ ใช่ไหมถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์ vivo หลายๆตัวเนี่ยมันก็จะซิงก์กันได้หมดเลยแล้วก็สามารถที่จะ backup ไว้สมมติเครื่องหายเครื่องเสียหรืออะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ ซื้อเครื่องใหม่มาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ restore กลับไปได้นะครับอ่ามาในถึงในส่วนของ Wi-Fi นะครับตอนนี้เราจับ Wi-Fi อยู่เราปิด Wi-Fi ก่อนนะครับอ่าอ่าซิมนะครับซิมการ์ดเนี่ยรองรับสองซิมเครื่องนี้ไม่สามารถที่จะใส่ micro SD ได้นะครับจะใส่ได้แค่ซิมหนึ่งกับสองแค่นั้นเองนะครับเพิ่ม micro SD ไม่ได้นะฮะ อ่ามาถึงส่วนของ อ่า Hotspot นะครับก็สามารถที่จะแชร์ อินเทอร์เน็ตกำหนดพวกขีดจำกัดของมือถือต่างๆได้นะครับว่าจะเน็ตยังไงอะไรอย่างนี้นะครับมีอันนี้น่าสนใจก็คือ ยู เอส บี โอ ที จี นะครับสามารถที่จะเอาตัวพวกแฟลชไดรฟ์ที่เป็น Type C นะครับมาใช้งานได้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น Android Beam ต่างๆพวกนี้นะครับที่ใช้เชื่อมต่อนะครับอ่ามาถึงในส่วนของ อ่าหน้าจอนะครับตอนนี้เนี่ยความสว่างมันจะอยู่กลางๆนะครับก็ถือได้ว่าเห็นชัดเจนแล้วล่ะนะครับใช้ได้นะครับอ่าแล้วก็มันจะมีโหมดที่แบบถนอมสายตานะครับนี่สังเกตได้ว่าถ้าเกิดอยู่ๆเนี่ยมือถือแล้วเฮ้ยทำไมแปลกๆทำไมสีมันแปลกๆจอมันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย อาจจะต้องดูนิดนึงว่าเราเปิดโหมดป้องกันดวงตาไว้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นมือถือตอนจะนอนอะไรเงี้ยเราเปิดตรงนี้อยู่มันก็ทำให้แบบเรามอง ได้แบบไม่ไม่เอียงตาครับแล้วก็ปิดอ่ะปิดก่อนใช่ไหมฮะ ความแตกต่างนะครับธีมมืดนะครับมาเปิดได้นะครับแล้วก็ระยะเวลาที่เราอ่ากำหนดว่าให้หน้าจอดับนะครับก็เลือกได้นะฮะ อ่าสีของจอนะฮะนี่จะปรับปกติจะเป็นค่ามาตรฐานอยู่นะครับจะมีแบบว่าเป็นอ่าโหมดต่างๆนะครับอ่าแล้วก็ การ refresh rate นะครับก็จะมีหกสิบกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบว่า adaptive ก็คือแบบว่า ปรับตามแอปนะฮะอ่าส่วนของพวกธีม wallpaper นะครับแล้วก็ ยู ไอ ต่างๆก็ปรับแต่งได้หมดเลยนะครับง่ายนะครับเสียงอันนี้เรื่องของเสียงนะฮะก็มาปรับพวกอ่าเสียงแป้นพิมพ์เสียงแตะนั่นนู่นนี่ได้หมดนะครับแล้วก็โปรไฟล์เสียงนะครับก็จะมีแบบว่าอ่าเสียงแบบนี้นะครับเขาจะเป็นเหมือนกับว่าการปรับแต่งความละเอียดเสียงสูงพิเศษแต่เกิดว่าใครที่ใช้อ่ามือถือ vivo กับหูฟัง vivo นะครับอ่าตัวนี้จะมีหูฟังมาให้ด้วยเป็น Type C นะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากจะใช้หูฟังที่เป็นแบบบลูทูธไร้สาย ไวเลสนะครับอ่าก็สามารถใช้งานได้นะครับในส่วนของแอปนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแอปต่างๆที่เราใช้งานอย่างเช่นตอนนี้นะครับเราจะรู้ได้ว่าวันนี้ที่เราใช้งานเนี่ยเราอ่ามีเวลาหน้าจออยู่หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเราเล่นเน็ตเล่นนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะโคนแอปนะครับสามารถทำให้คุณมีอ่าหลายบัญชีในเครื่องเดียวกันได้นะครับ WhatsApp Snapchat Facebook Instagram นะฮะอ่าต่อที่เรื่องของ อ่าการแจ้งเตือนต่างๆนะครับเมื่อกี้ที่เราเห็นแหละมันมีพวกการแจ้งเตือนต่างๆนะครับเป็น bubble เป็นอะไรอย่างนี้นะฮะก็ปรับแต่งการแจ้งเตือนได้ตามที่เราสะดวกส่วนของระบบตัวนี้จะเป็น FunTouch โอ เอส นะครับก็อัปเดตล่าสุดแล้วในขณะที่ส่วนของ แรมนะครับต้องบอกว่าตัวนี้มีแรมสิบสองกิกแล้วก็มีแรม Extended RAM นะครับ อีกสี่กิกนะครับตัวนี้กดเข้าไปปุ๊บนี่อันนี้คือแรมที่ใช้ไปนะครับจากสิบสองใช้ไปเจ็ดนะครับไม่ได้ใช้เยอะนะฮะ อ่ะยัง มีการใช้ส่วนขยายก็คือ แรมตัวเนี้ยอ่าเขาก็เรียกว่าเอา พื้นที่ของรอมนะครับหักมาสี่กิกมาเป็นแรมมาต่อกันที่เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับอ่าก็ ถือได้ว่าแบตเตอรี่ใช้งานได้ผมเอาไปสยามวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเออเราใช้เน็ตใช่ไหมครับแล้วเราก็เอ่อถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตลอดนะครับเครื่องร้อนอยู่นะครับตอนที่ถ่ายวิดีโอนะครับอ่าแต่ว่าก็แป๊บๆก็เดี๋ยวก็ได้ละนะครับแต่ต้องยอมรับว่าบางบางช่วงบางตอนมันก็ร้อนจริงๆนะครับอ่าหมายถึงอากาศร้อนนะตัวเราก็ร้อนนะครับไม่ไหวนะครับวันนั้นไปสยามก็ไม่ไหวแล้วร้อนมากนะฮะอ่าเครื่องก็ไม่ไหวนะครับสู้ชีวิตกันไปครับมาถึงเรื่องของการสแกนนิ้วสแกนใบหน้านะครับอ่ามาให้ดูนะครับตอนนี้ปุ๊บอ่านี่ อ่าลองปิดก่อนนะครับอันนี้นะครับเราจะสแกนใบหน้านะครับนี่เห็นไหมสแกนใบหน้าเร็วนะครับอ่าถ้าอยากสแกนนิ้วล่ะ ปุ๊บนี่ครับแป๊บเดียวครับ สามารถสแกนได้เลยสำหรับส่วนของ Jovi Home นะครับ ตอนนี้คือปัดปุ๊บเนี่ยมันจะมี Jovi Home ตัวนี้นะฮะก็คือเป็นพวกสภาพอากาศเป็นพวกแบบว่า เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานตัว Jovi Home ได้นะครับ มาถึงส่วนของทางลัดนะครับ ก็คือตัวนี้ครับสามารถที่จะจับภาพหน้าจอในหลาย ๆ รูปแบบได้นะครับ สามารถที่จะแบ่งนะครับ แบ่งหน้าจอนะครับ หมายความว่าไงครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ สาม นิ้วนะครับ กับแอปอะไรบ้าง WhatsApp นะครับ นี่ WhatsApp Twitter Facebook แล้วก็ข้อความกดเข้า Facebook นะครับ แล้วก็ สาม นิ้วนะครับปึ๊บนี่ครับอ่ามันจะแบ่งครึ่งจอนะครับ หลังจากนั้นเราจะเปิดอะไรจะเปิด YouTube นะครับอ่าอันนี้ ปุ๊บนี่ครับ ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ สามารถที่จะดู YouTube ไปด้วยแล้วก็เล่น Facebook ไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็ทำได้เหมือนกันครับ เกิดว่าเราไม่เอาเราก็จะลากแบบแบบนี้ก็เป็นปกติเลยอ่าสำหรับคนที่ชอบวิดีโอคอลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าวิดีโอคอลใบหน้าสวยครับ ก็คือมี WhatsApp กับ อ่าของโทรศัพท์ อีกอันนึงก็คือใช้แสงแฟลชนะครับ เป็นตัวที่แจ้งเตือนเวลามีสายเรียกเข้าหรือข้อความนะครับ ก็สามารถที่จะให้ไฟแฟลชมันปิ๊บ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 ได้นะฮะ อ่าแล้วก็อันนี้ครับเป็นโหมดมือเดียวนะครับสำหรับคนที่แบบรู้สึกว่าจอมันใหญ่แล้วมันเอื้อมไม่ถึงเวลาเราอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วมือหนึ่งโหนรถไฟฟ้าอยู่อะไรแบบนี้ครับอ่าก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนเอาทำให้หน้าจอมันเล็กลงนะครับ ก็ทำให้เรากดได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าจะใช้การวาดนิ้วนะครับอ่ามาถึงส่วนของการใช้งานกันบ้างครับ ตอนนี้เราใช้งานกันแบบโอ้โห หนึ่งชั่วโมงสิบเก้านาทีนะครับวันนี้นะครับ รวมการกดถ่ายรีวิวด้วยแหละนะครับ อันนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยพวกการตั้งค่าวันนี้เราคุยกันเรื่องการตั้งค่ามาเลยเยอะหน่อยนะครับอ่าใช้ Facebook นะครับ ใช้ CapCut นะครับตัดวิดีโอนะครับ Play Store นะครับ vivo dot com นะครับ ผมเอาไปใช้พวกอ่าส่วนของ vivo Cloud นะครับอ่าตั้งค่าต่างๆนะครับ กล้องถ่ายรูปนะครับ จุกแล้วก็อื่นๆนะครับ อันนี้ก็ปลดล็อกไป สิบสี่ ครั้งนะครับ แล้วก็แจ้งเตือน แปดสิบสาม ครั้งครับ ก็จะมีตัวนี้ที่ให้เอามาใช้งานได้ก็กดตรงนี้ได้ด้วยแสดงไอคอนในการแอปได้ด้วยนะครับ ในส่วนของบัญชีนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้จะมีเขาเรียกได้ว่า เป็นบัญชี vivo ครับ นี่บัญชี vivo ก็คือคล้ายๆกับอ่า Apple iCloud นะครับ iCloud ของ Apple นะฮะก็คือตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ sync นะฮะอ่าคือ sync แต่ sync เฉพาะตัวพวก Contact พวกอะไรต่างๆนะ มันไม่ได้ sync แบบว่าพวกรูปภาพอะไรครับถ้าอันนั้นแนะนำให้ใช้ของตัวเอ่อ Google น่าจะดีกว่า หลักๆที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะใช้อย่างนี้ เวลาปัดอย่างเงี้ยครับเห็นไหมฮะเวลาปัดนี่ครับอ่า นี่เห็นไหมแล้วก็อันนี้จะปัดปัดลงเงี้ยอ่านี่สมมติว่าเราเปิดตรงนี้แล้วเราจะถอยไปใช่ไหมเราก็ปัดตรงนี้นะครับอ่าก็จะเป็นการนำทางที่เราแล้วแต่เราสะดวกว่าจะใช้เป็นสามปุ่มแบบนี้นะครับแบบปกติหรือว่าจะเป็นแบบว่าใช้สัมผัสแต่ว่าเราชินมาเนี้ยชินละนะครับอ่าก็จะทางเนี้ย แบบนี้นะครับอ่าตัวนี้ Multi Turbo นะครับจะเป็นตัวที่ใช้แบบในการเล่นเกมเลยล่ะสำหรับคนที่เล่นเกมแล้วแบบว่าเรื่องของ ซี พี ยู เรื่องของแรมเรื่องของอะไรต่างๆก็จัดการเพื่อการเล่นเกมแล้วก็แบบพวก เอ ไอ เอ ไอ อะไรต่างๆรวมไปถึงเรื่องของตรงนี้ครับคือ Art พัดพัดเทอร์โบนะครับตัวนี้จะใช้ช่วยเรื่องของการเล่นเกมครับตัวนี้ที่เราบอกคือตัว Extended RAM ครับตัวนี้ก็จะเป็น ROM สี่กิกไปเป็น RAM ครับก็จะเป็น สิบสองบวกสี่ ครับอ่าตัวนี้ก็คือสเปคนะครับของตัว vivo X แปดสิบ นะครับซึ่งใช้ Funtouch โอ เอส สิบสอง นะครับอ่าแล้วก็ใช้ชิป วี วัน Plus ของ vivo ครับมาถึงเรื่องของการถ่ายภาพนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยสะดวกมากๆในการถ่ายภาพนะครับเพราะว่าตอนนี้อ่าสมมติว่าเราจะถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่าสังเกตไหมครับว่ามันจะมีข้างบนนะครับตอนนี้คือเลนส์ไซส์เห็นไหมฮะอ่ากดเปิดปิดเห็นไหมครับดูโทนสีนะครับนี่ อันนี้ กดถ่ายปุ๊บนะเอาเอาใหม่นะครับกดเลนส์ไซส์ปุ๊บนะครับอ่ะ ลองถ่ายดูปุ๊บ อ่ะลองดูสิอ่ะภาพนี้ถ่ายด้วยเลนส์ไซส์ก็สามารถปรับแต่งได้นะ เอช ดี อาร์ เลนส์ไซส์แล้วก็ตัว macro นะครับอันนี้ก็จะถ่ายเป็นมุมกว้างนะครับ ศูนย์จุดหก นะครับแล้วก็หนึ่งเท่าสองเท่านะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับจะเป็นพวกแบบว่าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆให้ใช้งานนะครับโทนของภาพคนเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันจะมีเป็นแนวฟิลเตอร์ครับเนี่ยที่จะทำให้แบบฉากหลังแบบสวยๆแล้วแบบนี้ครับอันเนี้ยสามารถที่จะเอามาใช้งานกันได้นะครับมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับอันนี้ก็เอาไปใช้งานกันได้ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ bokeh เม็ดกลมๆโตๆสวยๆนะครับเราไปใช้งานได้ตรงนี้เป็นสไตล์เขาเรียกสไตล์นะอ่าเรียกสไตล์แล้วก็นี้ฟิลเตอร์ครับนี่ นี่สไตล์นะครับอ่ะ มากลับไปนะครับตัวนี้โหมดกลางคืนนะฮะถือว่าดีเพราะว่าเวลาเราใช้ถ่ายเราตอนนั้นเราไปสยามนะครับแล้วเราก็ใช้โหมดกลางคืนนะครับถ่ายก็ถือว่าดีเลยอ่ะ เออก็ได้ภาพสวยเลยครับอ่าตอนนี้โหมดห้าสิบล้านพิกเซลครับจะเป็น Ultra เอช ดี นะครับในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เด่นตรงตรงไหนรู้ไหมเด่นตรงที่ว่าเรามีตัวนี้ครับกันสั่นครับกันสั่นเนี่ยจริงๆอ่ะตัวเนี้ยปกติเลยมันจะมีกันสั่นมาตรฐานใช่ไหมฮะ มีกันสั่นพิเศษนะครับมันก็จะนิ่งขึ้นใช่ไหมอ่าแต่ทีเนี้ยมันมีตัวนี้ครับเขาเรียกว่าเส้นแนวนอนนะฮะตัวนี้นะครับเขาเรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์นะครับที่ว่าสามร้อยหกสิบนะครับ Horizon Leveling Stabilization นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของอ่าการถ่ายนะครับอ่าสังเกตได้ว่ามันจะเป็นเมนูตรงนี้ใช่ไหมครับสมมติว่าเราถ่ายตรงนี้นะครับกดถ่ายปุ๊บ แล้วเราเอามือเอียงไปยังไงก็ตามเนี่ย นะฮะนี่ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม เออ ตึ๊บ นี่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่ะเรามาดูวีดีโอกันครับ อืม อ่ะลองดูนะครับอันนี้ลองแนวนอนให้ดูนะครับอ่ะลองแนวนอนนะ ดูตรงนี้นะครับอันนี้เปิดไปแล้วนะฮะอ่ะลองเปิดตรงนี้นะฮะอ่ะปุ๊บนี่เห็นไหมฮะ เราถือแบบนี้แต่มันจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะขยับมือถือไปมุมไหนก็ตามนะครับ เอียงแค่ไหนก็ตามนะครับมันก็จะอยู่แบบ ของมันเลยอ่ะเนี่ย สังเกตไหมครับอันนี้คือของจริงนะครับซ้ายมือคือของจริงเป็นอย่างนี้นะครับแล้วในกล้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ อ่าทีนี้เวลาเรา ดูนะครับนี่มันจะได้แบบนี้ครับปกติถ้าเกิดว่าเราถ่ายบางทีแบบเอ๊ะถ่ายแนวนอนอยู่แล้วไปถ่ายแนวตั้งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราจะบังคับให้มันทิศทางเราถือยังไงอ่ามันก็จะคล้ายๆกับพวกกล้อง action cam ต่างๆนะครับอันนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับตัวนี้ก็ถ่ายวิดีโอนะครับตัวนี้จะเป็นนี่จะมีเป็นเจ็ดสองศูนย์นะครับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ แล้วก็ โฟร์ เค ครับก็จะได้สามสิบกับหกสิบเฟรม นะครับนี่อ่าได้หมดเลยนะครับนี่ อ่าสามสิบ หกสิบได้หมดเลยนะครับนี่ อ่ะโอเค โฟร์ เค ได้นะฮะ โฟร์ เค ก็ได้เป็นหนึ่งเท่าสองเท่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ จะได้เป็น มุมกว้างด้วยเห็นไหมฮะนี่เป็น ศูนย์จุดหก นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับอ่ะก็มีฟีเจอร์ให้เยอะแยะเลยนะครับอันนี้จะเป็นการ ถ่ายแบบ Pro ครับโหมด Pro นี่แล้วก็จะมีโหมดเพิ่มเติมนี่เพียบเลยครับ นี่ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโหมด Panorama นะครับถ่าย live photo ได้นะครับ slow-mo นะครับ Time Lapse นะฮะ Sticker ไอ อาร์ นะครับ Super Moon ด้วยนี่ใช้ถ่ายแบบพระจันทร์นะฮะ แล้วก็แบบถ่ายเอกสาร Ultra เอช ดี นะครับจับภาพเคลื่อนไหวนะฮะ เปิดรับแสงหน้านะครับแล้วก็ปรับแสงสองเท่านะฮะอ่ะก็มีมุมมองคู่คือถ่ายแบบ dual กล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันนะครับแล้วก็ถ่ายภาพหมู่ได้ด้วยนะครับสรุปนะครับตอนนี้นะครับตัว vivo X แปดสิบ ห้า จี เนี่ยก็จะมีข้อดีนะครับเรื่องของเลนส์ ZEISS นะครับกันสั่นดีนะครับมี สามหกศูนย์ horizontal leveling stabilization นะครับอ่ามีกันสั่นดีๆนะครับอ่ามีการถ่ายภาพกลางคืนสวยๆนะฮะถือได้ว่าเออถ้าคุณพกเครื่องนี้ไปนะครับที่ไหนก็ตามนะครับรับรองเครื่องเดียวจบเลย นะฮะแล้วก็ราคาที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับใครสนใจลองดูแล้วกันนะครับกับ vivo แล้วก็มีลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปครับผม
หากวันไหนที่เธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอและเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องห่วง จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเธอ เหมือนเคย จะดูแลอย่างดี เมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องห่วง จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเธอ เหมือนเคย Yeah. ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ น้องชื่ออะไรเนี่ย ขอเสียงให้เติ้ลหน่อยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องๆต่อเลยนะครับ